สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ วันนี้พามาเที่ยวฉะเชิงเทราครับ มาแล้วสุดประทับใจที่นี่ unseen ทั้งจังหวัด อยากแนะนำนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมาเที่ยวกันนะครับ ผมมาที่ วัดสนามจันทร์ สนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครับ มาวันนี้วันอาทิตย์ครับเขามีตลาดน้ำ เขามีตลาดนัดครับ ไหว้พระทำบุญ เดินชมบรรยากาศ ริมน้ำบางปะกง ริมแม่น้ำบางปะกง โอ้โห ถูกใจสบายใจเย็นชื่นฉ่ำใจ ตลาดนัด เป็นตลาดที่ ขายของราคาไม่แพง นะครับ แต่ครั้งนี้จะ <laughs> มาชม นะครับ ขายของขายผลไม้ต่างๆในตลาดนัดแห่งวัดสนามจันทร์วันอาทิตย์นี่นะครับ และผมเจอกับแผงพระครับแม่ใจดีจริงๆ คุยกันด้วยความ แฮปปี้มีความสุขครับท่านใดชื่นชอบการส่องพระนะครับ พระเครื่องพระเหรียญพระผงเอาแวะมาที่นี่นะครับเป็นกันเอง เป็นกันเองจริงๆนะครับ มีข้อมูลไม่เช่าไม่ขายอะไรกันยังไงก็คุยกันได้นะครับ ก็คุยกันได้มีข้อมูลแลกเปลี่ยนกันอย่างมีความสุข นะครับ ผมก็ฝากไว้นะครับถ้ามาที่นี่อย่าลืมนะครับ แผงพระพี่เขา ใจดีจริงๆ แล้วก็มีพระเยอะ รับรองถูกใจแน่ๆนะครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็ฝากไว้เรื่องราวข่าวดี นะครับ เรื่องราวของการท่องเที่ยวการไปส่องพระตามสถานที่ต่างๆ ไปชมกันครับ มี ถูกใจแน่ๆ ผมว่าต้องมีข้อมูลถูกใจแน่ๆครับ ไปชมกันครับ
ต้องถ่ายผมหรอกพี่
อ่า
ไม่หล่อ
<laughs>
ผมนึกว่าป๋าจะมาโปรโมทตลาดอยู่ได้สักพัก
เออ
ขายพ่อเต๋คู่ละไม่
เนี่ยผมเห็นนี่ชอบเลยนะ
ป๋าอยู่แถวไหนเนี่ย
กรุงเทพครับ
เอาแล้วมาทำอะไรทำข่าว
ผมมากับทัวร์ทำบุญกับเขาเนี่ย
ไม่ได้มาทำข่าวใช่ไหม
อ๋อไม่ได้ครับ
โอ้ผมนึกว่าอันนี้นะถ่ายลูกพี่ผม
แต่ลูกพี่
เปิด
ครับผม
เหมือน
ทุกวันอาทิตย์นะพี่นะทุกวันอาทิตย์นะมาที่นี่เลย
ครับผมแล้วก็เขาจะมีว่าจะมีตลาดต้องถามร้านนู้นนะครับ
ได้ครับ อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ อย่างน้อยก็วัน <laughs> ครับครับ
ลดให้อีก100
ได้ครับ
กันเองเป็นช่างภาพโปรโมทร้าน
<laughs>